สวัสดีและสวัสดีนํำทํามพี่น้องเนาะมดัดสุขสุขคนมาว่าอยู่ในประเทศต่างประเทศยินดีต้นครับเ้าสู่ซ่องเบาพเพลงแซนหรือเก่าเนาะมาพบมาพ่อได้ดดไหมครับก,กำลังสีไปเหตุงานที่เก่าพี่น้องเนาะมาเหตุงาน พังไทยแล้วก็ต้องเห็นงานเก่าเนาะบ่เษัทกับบริษัทเนาะเงินเนาะบริได้เงินแต่ละมือกับคอมเมนไง,นะเ,งนไเนาะกําลังย่างไปพี่น้องย่างจากแดดคือเก่าบริษัทงานใ,นใกล้เติบเราพี่น้องครับก็อยู่ที่ประมาณเกือบลักแล้วพี่น้องครับ เ่ยสิผ่านไปแต่ละมืดแต่ละเว้นก็มันง่ายไป่น่องเนาะเพราะฉะได้เงินเ,เงินมากอะซื้อของแป๊บเดียวไปหน่อยจากได้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเนาะที่มาเหตุงานอยู่ไทยสู่ต่อไปพี่น่อง เกิดสิได้เงินเพิ่นกับิดกับเพื่อนโรงงานเนาะพี่นอ้องเนาะเอ้าหลายอย่างหลายแนวเพื่อนลงงานกับบอดี้บันไดที่ว่าไอครูหลายคนนสิเจอเนาะพี่นอ้องเนาะกับเพื่อนลงงานที่ว่า ใช่ของตัวนายเห็ดน้อยพิดน้อยหนึ่งกบพองเมาเจ้า,จาวไร่มาอยู่คนกับไปกินมาสนใจงานพอ้านาย่มาปุ๊บเรียนกับว่าหาหุงานแล้วไปไหน,น ใครที่เคยเจอเพื่อนโรงงานที่บบดีในกะคอมเมนต์บอกกัน,น,นเด้อพี่น้องเนาะเจอแบบใดแบบใดกันวาแล้วกะเอาความดีเขาตัวเองเนาะความสว่วนยนในโมมาสนใจเลยว่าเพื่อนโรงงานเขาเป็นยังไงยังไงมาสนใจเานาะเนาะสนใจแต่ตัวเอง เอาดีเขาหองเอาดีเขาตัวเองความสุขให้มู่ไปมัดลืมกดลืมกด <c oughs> ย็นอยู่ได้พี่น้องย็นยันกดแบบว่าบิเขาซื้อข้างในเนาะใส่ตู้หย่อนเหรียญเข้าไปแล้วกดเลยพี่น้องเนอะอยากได้ยังกับกดเอาเนาะ,ะอยาเข้าันยังคุานี่ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องมัดสุขสุขคนเนาะเข้ามาเบิ่งคลิปนะครับชมคลิปเฮาตั้งแต่ต้นจนจบเนาะขอบคุณทางพี่น้องทางอยู่ทางต่างประเทศนําเนาะขอบคุณหลายๆโอเคลาไปก่อน